สามสี่ จำได้ไหม ตายายยังจำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกันมีคำขวัญให้สามัคคี ให้ทำดี ให้อดออมภาคเพียร จำได้ไหม ป้าลุงยังจำได้ไหม น้าจำได้ใช่ไหม สอนหนูเรื่องประเพณี สอนให้อย่าทะเลาะกัน ให้แบ่งปันในยามที่มี ให้คิดดี ให้อภัยเมตตา
ใต้พร้อม ใต้พร้อม รีบพร้อม รีบพร้อม สวัสดีกรรมการที่รักหนึ่งสอง
สามสี่สวัสดีกรรมการที่รักไม่ได้เจอนานนักสบายดีเหรอ สวัสดีนะพี่เพื่อนเจอไม่เจอวันนี้เจอกัน วันนี้ที่มาลอแลหัวใจกล้าแข็งเหนือความมุ่งมั่นเพื่อนฝูงเรามาเจอกันรอบนี้แข่งขันกันที่จริงเชียว ว่าพบหัวเราสวัสดีค่ะ ว่าพบหัวเราสวัสดีค่ะ
Stand up รีบเก็บมือนับ
หนึ่งสองสามสี่
Introduction หนึ่งรอบ
Introduction หนึ่งรอบ
หนึ่งสอง
สามสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์
รีบเก็บมือนับ
หนึ่งสองสามสี่
ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง
โรงเรียนท่าบ่อที่ที่ข้ามคนดีอยู่ที่ไหนโรงเรียนท่าบ่อที่ที่รวมความรู้และจิตใจโรงเรียนท่าบ่อที่ที่ไหนโรงเรียนเราโรงเรียนท่าบ่อจังหวัดหนองคายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มาสถาบันหนึ่งรอบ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 หนึ่งสองสามสี่สถาบันแห่งนี้มีทุกอย่าง ท่าบ่อและวิชาอันเลิศชู ชาวประชารู้น้ำงามระเบิด ที่นี่คือแหล่งประทีปอันไกล เรื่องความนำใช้ในเชิงสู้ เราจะสู้การกีฬา
สามสี่ แต่เจ็บมือพร้อม สามสี่ รีบเก็บมือนับ
หนึ่งสองสามสี่
ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุครบ แปดสิบเจ็ด พรรษา พวกเราคณะม่วงพบภูวดลและประชาชนชาวไทย ขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าด้วยบทเพลงในหลวงของแผ่นดินในหลวงของแผ่นดินหนึ่งรอบ
ในหลวงของแผ่นดินหนึ่งรอบ
รีดขึ้นมือนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
สามสี่ มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เมื่อเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงใดมอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ด้วยพระไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวง ของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกข์ร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพลันในหลวง ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
รีบเก็บมือนับ
หนึ่งสองสามสี่
ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่สี่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพลงใกล้รุ่ง ใกล้รุ่งหนึ่งรอบ
ใกล้รุ่งหนึ่งรอบ
หนึ่งสอง
สามสี่ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยหายใจสบายฟังเสียงบรรเลงกับเพลงประสานจากแค่พิมานมาทานดวงใจ ในยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรืองลำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เปิดตัวเรือไทยขับไก่ประสานเสียงกัน ดอกไม้ที่หวานควรกินและคนมนทา โอ้ในยามนี้เอิญนักนะแสงทองเมื่อสองนะคะแสงเพิดธุระสำราญโอ้วันที่หกปีโบมาแต่รังนอนต่อเธอชิงชอยชมบัวบานฟังเสียงบรรเลงกับเพลงประสานสร้างความกังวานสร้างความใจ
ไวโอเลตหนึ่งรอบ
ไวโอเลตหนึ่งรอบ
ลีดขึ้นมือนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
สามสี่เป็นไวโอเลต เป็นไวโอเลต เป็นไวโอเลตโซแมนเช็คอินโอ้ยโอ้ย to be number one เป็นไวโอเลตโซแมนเช็คอิน
ลีดเก็บมือนับ
หนึ่งสองสามสี่
สยามพาเลทหนึ่งรอบ
สยามพาเลทหนึ่งรอบ
ลีดขึ้นมือนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
สามสี่ จะเป็นกำลังสำคัญทุกวันเติบโตช้าช้าต้องให้วันบุกป่าและฟันฝ่าตอบแทนแดนดินเมืองไทยกำเนิดแล้วลืมตาขึ้นมาไม่เคยลืมภาพความเป็นไทยขอให้สูดประเดิมภาพความในใจของเรา อาจจะเป็นเพียงคนร้องเพลงฉันไม่เล่นด้วยความจริงใจขอเป็นส่วนประกอบสังคมไทยใส่ใจสร้างความดีงามการจากใจการเป็นสำเนียงให้เป็นเสียงทำนองและโลกตามบุญคุณเมืองสยามถึงตายไม่ลืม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  ไม่ลืม
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสอง
แมทเล่หนึ่งรอบเมเล่หนึ่งรอบ
ห
เมเล่หนึ่งรอบหนึ่งสอง
สามสี่อย่าแพ้เขานะ นะ นะเพราะฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่ไม่เชื่อก็ลองดูลองดูลองดูถ้าอยากเป็นแพ้ทำไงทำไงต้องทำคะแนนทำไงทำไงอย่าแพ้เขานะ นะ นะ บุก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 สิบุกสิบุกกันใหญ่เร็วเร็วไวนี่ต้องใช่ไหมพวกเราเพื่อนเอ๋ยอย่าเลยสู้เขาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าสู้เขาเราต้องบุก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  ปัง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 มามามาพวกเรามาพร้อมกันเรื่องมันลงเลยมาสนุกสนานกันใหญ่เลยตัวเชียร์กีฬาจะดีเธอจะมีความสุขความตัวเชียร์กีฬาจะตัวเราไม่ต้องให้ใครสนใจเอ้าปัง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 สู้ซ่า สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาราก้าปาราเก้สู้สู้เซ่เซ่ปาราเก้ปาราก้าสีม่วงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่า สู้ซ่าชึ่งชึ่งโป๊ะชึ่งชึ่งโป๊ะเรวิวเรวิวล็อกอยู่ ล็อกอยู่ เรเชียร์ฟอรีวิวเรวิวเชียร์แอนด์เรวิวไทยเนเวอร์เนเวอร์ไทย วี ไอ ซี ที โอ อาร์ วาย ชึ่งชึ่งโป๊ะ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  Let's go we cheer let's go Let's go we cheer let's go ไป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 
สามสี่
หนึ่งสองสามอัพหนึ่งสองสาม
รีดพร้อมพร้อมอัศวินพร้อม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  สวัสดีหนึ่งรอบ
สวัสดีหนึ่งรอบ
หนึ่งสองสามสี่
สวัสดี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  สบายดีนะหรือเปล่า สบายดีนะหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีนะหรือเปล่า
รีบจับมือพร้อมพร้อมหนึ่งสองสามสี่ ต่อไปจะเป็นการแสดงหลีโจ้ของคณะสีม่วง สีม่วงนะคะ เป็นครั้งแรกในโรงเรียนท่าบ่อ ก็นะ เชิญรับชม ขอบคุณครับ หลีดพร้อมพร้อมหลีดพร้อมพร้อมอัศวินพร้อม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  แม่แรกเกียร์หนึ่งรอบแม่แรกเกียร์หนึ่งรอบหนึ่งสองสามสี่
รีบเก็บมือนะ หนึ่งสองสามสี่ ขอบคุณกรรมการหนึ่งรอบ
ขอบคุณกรรมการหนึ่งรอบ
หนึ่งสอง
สามสี่ดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะของที่คิดให้ชีวิตก้าวไป แสงสีที่สวยสดใสนั่นเป็นจิตใจที่สดใสเสรี เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากกรรมการ ขอบคุณครับ
สามสี่ หนึ่งสอง
สามสี่
หนึ่งสอง
สามสี่